สวัสดีครับโฟโต้นะครับ1 นาทีต่อจากนี้ ผมจะทำให้คุณตกหลุมรักผม เรามาแข่งจ้องตากันไหมครับ ใครตกหลุมรักก่อนแพ้ สามคำที่เป็นคำนิยามของผมมีเสน่ห์ครับ กวน แล้วก็ยิ้มหวานครับ ฉายาเพื่อนเรียก ไอหลังครับน่าจะคล้ายฝรั่งหรือว่าอะไรลูกครึ่งอะไร ไม่มีครับ เป็นคนกินเยอะมากครับกินวันละ8 มื้อแต่กินแล้วไม่อ้วนครับเพราะว่าเล่นบาสด้วยครับเล่นกีฬา เสน่ห์ของผมก็คงน่าจะเป็นตาแล้วก็รอยยิ้มครับความฝันของผมตอนนี้อยากเป็นศิลปิน T-pop ครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยครับ